Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับพี่จะมาสอนถึงเกี่ยวกับบทที่ต่อเนื่องจากทฤษฎีเศษเหลือครั้งที่แล้วนะครับ นั่นก็คือทฤษฎีบทตัวประกอบนั่นเองเนาะเพื่อ ต้องเรียนทำไมถึงต้องเรียนทฤษฎีบทตัวประกอบ เพราะว่านะครับเราจะไปใช้การแก้สมการพหุนามที่มันดีกรีมากกว่า 2 ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะโอเคเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้ววันนี้ครับทุกคนไปลุยกันเลยนะครับไปลุยกันเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็ยังอัดแน่นเหมือนกันนะครับ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วครับ มาดูทฤษฎีบทตัวประกอบนะครับ หรือ factor theorem นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าถ้ากำหนดพหุนาม px เนี่ยนะครับและ c เนี่ยเป็นจำนวนจริงครับ 1เขาบอกว่าถ้า x ลบ c นะครับเป็นตัวประกอบของ px แล้ว pc จะกลายเป็น0ครับพูดง่ายคือเศษเหลือเป็น0เนาะถ้า x ลบ c เป็นตัวประกอบครับ และครับถ้า pc เท่ากับ0แล้วนะครับ x ลบ c จะเป็นตัวประกอบของ px นั่นเองเนาะโอเคไหมงงไหมไม่น่างงเนาะไม่งงเนาะยกตัวอย่างเช่นทุกคนเผื่อบางคนงงนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดพี่มี px เนาะ px เป็น x กำลัง2บวก 4x บวก4เนาะแน่นอนครับเวลาเราแยกตัวประกอบแยกได้อะไรเอ่ยแยกได้ x บวก2กับ x บวก2ใช่ไหม จริงไหมจริงไหมจริงไหมครับทีนี้เมื่อนะครับเราแยกได้เป็นแบบนี้จะเห็นว่าตัวประกอบเนี่ยของ px ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรครับ x บวก2เนาะ แต่บังเอิญพี่ยกตัวอย่างที่มันตัวประกอบซ้ำกันใช่ไหมครับถ้า x บวก2เป็นตัวประกอบแสดงว่าถ้าพี่แทน p ลบ2เข้าไปสังเกตนะ ใช่ไหมต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ จากที่เศษเหลือเนาะต้องอยู่ในรูป x ลบ c เนาะซึ่ง x บวก2ก็คือ x ลบกับลบ2งั้น c เป็นลบ2เนาะถ้าพี่แทน p เป็นลบ2เข้าไปได้เท่าไหร่ครับได้0นี่ไง เนาะถ้ามันทำให้มันเศษเหลือเป็น0ปุ๊บแสดงว่า x ลบ c หรือ x บวก2เนี่ยเป็นตัวประกอบแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะโอเคนะครับยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ทีนี้ครับไปดูที่ดีอีกอันนึงก่อนที่เราจะไปดำเนินการแยก factor กันนะครับ อีกอันหนึ่งครับที่ใช้ควบคู่กันก็คือทฤษฎีบทตัวประกอบจำนวนตรรกยะคือเป็นเศษส่วนแล้วนะครับเขากำหนดให้ px นะครับเป็นพหุนามใดๆเลยที่มีดีกรี n เลยครับมีสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็น an นะครับสัมประสิทธิ์ข้างหน้าดีกรีมากสุดเป็น an ไล่ลงไปเรื่อยๆครับจนถึง an ลบ1 x กำลัง n ลบ1ไปเรื่อยๆจนถึง x ไปถึง a0 เนาะโดยที่ an เนี่ยถึง a0 เป็นจำนวนเต็มนะครับและ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเพราะว่า n เป็นเลขชี้กำลังเนาะของตัวแปรนะครับเขาบอกว่าถ้านะครับถ้า x ลบ k นะครับ x ลบ k ส่วน m เป็นตัวประกอบของ px นะครับเมื่อ m และ k เป็นจำนวนเต็มซึ่ง m ไม่เป็น0ด้วยส่วนห้ามเป็น0นะครับและหรมของ m กับ k เป็น1หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า k ส่วน m เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองเนาะ แล้วนะครับ m จะเป็นตัวประกอบของ an an คืออะไรครับ an คือสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีที่มีค่ามากสุดนั่นเองโอเคเนาะและ k นะครับเป็นตัวประกอบของ a0 นะครับ a0 คืออะไรครับ a0 คือตัวที่ไม่ได้อยู่กับตัวแปรนะครับตัวที่เป็นตัวเลขโดดๆนั่นเองทีนี้ครับจากทฤษฎีบทข้างต้น แล้วก็รวมกับทฤษฎีบทตัวประกอบด้วยนะครับพี่ก็จะเอามาใช้ในการแยก factor นะครับ แบบที่ 1 ก่อนแบบที่ 1 ก็คือสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่มีกำลังสูงสุดเป็น 1 ก็คือ an เป็น 1 นั่นเองเนาะขั้นตอนการแยกมีดังนี้ครับทุกคน ให้เรานะครับหาตัวประกอบของ a0 ทั้งหมดก่อน ทั้งบวกและลบนะครับตัวประกอบของ a0 a0 คืออะไรครับ a0 คือพจน์ขวาสุดที่มันไม่ติดตัวแปรนะครับ เสร็จแล้วครับสมมุติว่าถ้า c เป็นตัวประกอบของ a0 เนาะซึ่งทำให้ pc เป็น 0 ครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่า x ลบ c เป็นตัวประกอบของ px เนาะเสร็จแล้วเราก็มาเข้าสู่กระบวนการหารสังเคราะห์เพื่ออะไรครับเพื่อยุดหาผลลัพธ์ยุบไอ้ดีกรีจากดีกรี3เป็นดีกรี2หรือดีกรี4เป็นดีกรี3เนาะแล้วค่อยแยก factor ถัดไปอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่3ครับเพื่อให้เห็นภาพการแยก factor อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ เขาบอกว่านะครับจงแยกตัวประกอบของนะครับ x กำลัง3นะครับลบ 4x กำลัง2บวก x บวก6ทุกคนครับขั้นตอนที่1อ่ะพี่ต้องให้ px ก่อนใช่ไหมอ่ะพี่ขออนุญาตให้ px เนาะหรือถ้าใครคล่องแล้วนะครับก็ไม่ต้องให้ px เป็นโจทย์ก็ได้เนาะพี่ขออนุญาตให้ px แล้วกันนะครับเผื่อกรณีบางคนที่ เพิ่งเป็นมือใหม่แล้วก็ เพิ่งได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องแยก factor เนาะนะครับแต่ก็ยังไม่คล่องนะบางคนที่ยังไม่ค่อยคล่อง ทีนี้พี่ให้ px เป็น x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2บวก x บวก6เนาะขั้นตอนที่ 1 คือต้องทำยังไงนะขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 ต้องหาตัวประกอบของ a0 ทั้งหมดที่เป็นไปได้ทั้งบวกและลบในที่นี้ครับทุกคน a0 เป็นอะไรครับ a0 คือ 6 ไงนะครับในที่นี้ a0 คือ 6 เนาะ a0 คือ 6 นะครับนี่ a0 คือ 6 ครับอันนี้คือ a0 เนาะหาตัวประกอบของ a0 เนาะเทียบกับขั้นตอนเนาะมีอะไรบ้างเอ่ยตัวประกอบของ6ตัวนะครับตัวนะครับตัวประกอบนะครับของ 6 คืออะไรบ้างครับ ย้ำนะครับว่าทั้งบวกและลบนะคือบวกลบ 1 บวกลบ 2 บวกลบ 3 บวกลบ 6 ทีนี้น้องก็มาดูซิว่าเอ๊ะตัวไหนเอ่ยเนี่ยที่เป็นตัวประกอบของ 6 แล้วแทนใน px แล้วท้ายมันเป็น 0 น้องก็เริ่มจากเลขน้อยๆก่อนเช่น 1 กับลบ 1 พี่ก็ลองเสร็จสับแล้วครับปรากฏว่านะครับพี่จะพบนะครับว่า p ลบ1เนี่ยมันทำให้นะฮะp ลบ1คือลบ1กำลัง3เนาะลบ4คูณกับลบ1กำลัง2บวกลบ1ครับแล้วก็บวก6ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากับ0 p ลบ1ทำให้ px นะครับมีค่าเป็น0แสดงว่านะครับแสดงว่า x ลบกับลบ1เนาะต้องเป็น x บวก1เนาะเป็นตัวนะครับเป็นตัวประกอบ ของ px เมื่อเป็นตัวประกอบปุ๊บพี่ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คืออะไรครับ หารสังเคราะห์เนาะอ่ะพี่ก็จะหารสังเคราะห์ครับขั้นตอนที่ 3 เอาสัมประสิทธิ์ใช่ไหมสัมประสิทธิ์ของหน้าแต่ละตัวแปรเนี่ยมาหารเนาะโดยที่ต้องเรียงสัมประสิทธิ์ก่อนจากมากไปน้อยนะครับพี่ ทบทวนให้พี่สอนแล้วในคลิปที่แล้วเนาะถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปที่ดีเสร็จเหลือเนาะโอเคนะครับ อ่ะเอาสัมประสิทธิ์มาเรียงครับมีอะไรบ้างเอ่ย1ลบ4นะครับมี 1 แล้วก็มี6เนาะพี่จะเข้าสู่กระบวนการหารสังเคราะห์เนาะ ตัวเลขที่นำมาหารคืออะไรครับก็คืออีเลขลบ1นั่นเองเนาะเอาลบ1มาครับเสร็จแล้วหารสังเคราะห์ทำไงนะตัวเลขไอ้ตัวเลขแรกเตะมันลงมาครับอ่ะเตะ1ลงมาเตะ1ลงมานะครับเสร็จแล้วนะครับเอาลบ1คูณกับ1ใช่ไหมเราใส่ตรงนี้ครับอ่ะลบ1คูณกับ1ได้ลบ1และเสร็จแล้วจับบวกกันเนาะลบ4บวกลบ1ได้ลบ5นั่นเองครับคูณต่อทุกคนเอาลบ1คูณลบ5เนาะแล้วใส่ ตำแหน่งถัดไปลบ1คูณลบ5ได้5นั่นเอง1บวก5ได้6นั่นเองครับและต่อไปครับเอาลบ1คูณกับ6ครับแล้วใส่ตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็นลบ6และเห็นไหมทุกคนมันจะต้องเป็น0ครับเพราะเศษเหลือเป็น0เนาะ เสร็จแล้วทุกคนได้แล้วครับ แสดงว่านะครับแสดงว่านะครับเราก็จะได้นะครับว่า px ของเราเนาะก็คือ x กำลัง3นะครับลบ 4x กำลัง2บวก x บวก6เนี่ยถ้าเราจะแยกตัวประกอบออกมาก็เป็นตัวเลขแรกก่อนนี่คืออะไรครับ ตัวประกอบแรก x บวก1เนาะตัวประกอบถัดไปคือตรงไหนครับคือตรงนี้ไงทุกคนนะครับคือตรงนี้ไงทุกคนอ่ะพี่ขอไฮไลท์ตรงนี้เนาะ และตรงนี้ไงตรงนี้คืออะไรครับตัวเลข สัมประสิทธิ์หน้าเทอมนะครับหน้าเทอมหรือผลลัพธ์ที่เราหาร px ด้วย x บวก1นั่นเองก็คืออะไรครับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลัง2เนาะแล้วลบ 5x แล้วก็บวก6ครับทุกคนนี่คือการความเจ๋งของการหารสังเคราะห์เนาะ ทีนี้ครับเราก็มาแยกต่อสบายๆแล้วใช่ไหมเป็นดีกรี2ที่เราคุ้นเคยกันแล้วอ่ะแยกต่อครับ เนาะ2วงเล็บเป็น x กับ x เนาะหาตัวที่คูณกันได้บวก6และรวมกันได้ลบ5นะครับแสดงว่านะครับตัว เครื่องหมายเนี่ยต้องเหมือนกันแน่นอนเพราะคูณกันได้6เนาะซึ่งตัวเลขนั้นคือเท่าไหร่เอ่ยลบ1กับลบ5เพราะไอ้ลบ1กับลบ6ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ลบ1ลบ6โทษทีลบ2กับลบ3นั่นเองเพราะลบ2กับลบ3รวมกันได้ลบ5นะครับจบแล้วครับนี่คือการแยก factor สำหรับดีกรีของที่มากสุดก็คือไอ้ของสัมประสิทธิ์ด้านดีกรีมากสุดคือ1นั่นเองเนาะโอเคเนาะทีนี้ทุกคนบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอแต่ หรือแต่พหุนามที่ดีกรีมากสุดเนี่ย ของสัมประสิทธิ์เนี่ย สัมประสิทธิ์ดีกรีมากสุดเป็น1ใช่ไหมครับอาจจะเป็นเลขอื่น2 3 4ก็ได้จริงไหมครับจึงต้องมีแบบที่2ครับทุกคนนี่พี่กันพลาดเอาแบบที่2มาครับแบบที่2ขั้นตอนจะคล้ายๆกับแบบแรกแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขเพิ่มอีกมาอีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นไม่เยอะครับ แบบที่2เขาบอกว่าอะไรครับสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่ดีกรีสูงสุดไม่เท่ากับ1คือ an ไม่เท่ากับ1นั่นเองอาจจะมี2 3 4 5อะไรแบบนี้เนาะขั้นตอนการแยกตัวประกอบมีดังนี้ครับให้เรานะครับหาตัวประกอบของ an ก่อน an ก็คือตัวเลขหน้าหรือว่าสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีมากสุดเนาะให้เป็น m ครับ แล้วก็หาตัวประกอบของ a0 ครับให้เป็น k a0 คืออะไรครับ a0 ก็คือตัวเลขที่มันไม่ติดตัวแปรเนาะเลขขวาสุดเนาะเสร็จแล้วครับถ้านะครับ k ส่วน m เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับที่ทำให้ p นะครับ k ส่วน m เท่ากับ0เราจะได้ว่า k x ลบ k ส่วน m เนี่ยจะเป็นตัวประกอบของ px โดยทฤษฎีบทตัวประกอบเนาะเสร็จแล้วเราเข้าสู่กระบวนการหารสังเคราะห์โอเคปะ อ่ะทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นพี่ขอมาแยกตัวประกอบของตัวอย่างที่4ครับ เขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ 12x กำลัง3นะครับลบ 16x กำลัง2ลบ 5x บวก3ขั้นตอนแรกให้ px ก่อนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่คล่องนะครับพี่ขออนุญาตให้ px นะครับคือนะครับให้ px คือ 12x นะครับกำลัง3เนาะลบ 16x กำลัง2เนาะลบ 5x แล้วก็บวก3นะครับบวก3เนาะแบบนี้เนาะเสร็จแล้วครับเราก็จ้องดูเลยเข้าสู่ขั้นตอนที่1ครับคือหาตัวประกอบของ a n และ a 0ถ้าเปรียบเทียบนี่ a n คือตัวไหน a n คืออะไรเอ่ยพี่ขอไฮไลท์ให้มันเหมือน a n เนาะ a n คือ12เนาะและ a 0คือ3ใช่ไหมครับนี่ไงอันนี้คือ a n อันนี้คือ a 0โอเคปะ อ่ะทีนี้เรามาหาตัวประกอบครับ ตัวประกอบของ12ก่อนอ่ะตัวนะครับประกอบนะครับ ของ12เนาะ ในที่นี้เราต้องมองเป็น m ใช่ไหมครับถ้าเปรียบเทียบจากขั้นตอนใช่ไหมครับ เป็น m เนาะตัวประกอบของ12มีอะไรบ้างเอ่ยก็บวกลบ1จริงไหมบวกลบ2ครับบวกลบ3ใช่ไหมครับตัวเลขที่หาร12ลงตัวนั่นเอง บวกลบอะไรอีกครับบวกลบ4บวกลบ6และก็บวกลบ12เนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะต่อไปครับเป็นตัวประกอบของ a0 ก็คือ3นั่นเองครับตัวนะครับประกอบนะครับ ของนะครับ3ในที่นี้ก็คือมองเป็น k เนาะคืออะไรบ้างครับ คือบวกลบ1บวกลบ3นั่นเองโอเคปะโอเคปะ ทีนี้ครับเราก็มาสู่ขั้นตอนที่2ครับคืออะไรเอ่ย เราต้องหา k ส่วน m ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำที่ทำให้ pk ส่วน m เนี่ยเท่ากับ0นะครับฉะนั้นมีอะไรบ้างล่ะนะครับที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับขั้นตอนที่2 k ส่วน m นะครับที่เป็นนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำเนาะเศษส่วนอย่าง ต่ำนะครับ คืออะไรบ้างนะครับที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ k ส่วน m ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะก็ไปไล่มาครับ บวกลบ1นั่นเองเพราะ1ส่วน1ก็ย่อมได้1เนาะพี่เขาเขียนแค่1นะครับบวกลบ1มีอะไรอีกครับบวกลบ1ส่วน2เนาะบวกลบ1ส่วน3มีอะไรอีกครับบวกลบ1ส่วน4มีเยอะไปหมดเลย บวกลบ1ส่วน6เนาะมีอะไรอีกครับบวกลบ1ส่วนเท่าไหร่1ส่วน12เนาะบวกลบ1ส่วน12เพราะต้องเป็น k ส่วน m นั่นเองเนาะแล้วก็มีอะไรครับบวกลบ3และบวกลบเท่าไหร่3ส่วน2นี่อันนี้คือทั้งหมดที่เป็น k ส่วน m ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำที่น้องก็เลือกมาสักตัวหนึ่งครับน้องเลือกมาที่ตัวน้อยๆก่อนนะครับพี่ก็เลือกปุ๊บพี่ก็พบว่านะครับพบว่าเจ้า p นะครับลบ1ส่วน2เนี่ยนะครับเท่ากับนะครับ1212นะครับ ลบ1ส่วน2กำลัง3เนาะลบ16ลบ1ส่วน2กำลัง2เนาะลบ5คูณกับลบ1ส่วน2เนาะแล้วก็บวกกับ3อันนี้ครับ ทำให้มันเท่ากับ0พอเท่ากับ0เราก็แสดงว่านะครับแสดงว่า p ไม่ใช่ p แล้วต้องเป็นอะไรครับ x บวก1ส่วน2เนาะเป็นตัวประกอบของ px เป็นนะครับตัวนะครับประกอบ ของ px เนาะเป็นตัวประกอบของ px ครับแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนที่3ครับทุกคนก็คืออะไรครับหารสังเคราะห์เราได้มาแล้วนะว่า x ลบ2เนาะเป็นตัวประกอบนะครับหารสังเคราะห์ครับแน่นอนเราเรียง สัมประสิทธิ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไอ้เรียงดีกรีเรียบร้อยแล้วงั้นเอาสัมประสิทธิ์มาหารได้เลยนะครับอ่ะใส่ครับอันแรกคือ12เนาะมีอะไรอีกครับมีลบ16นะครับมีลบ5แล้วก็3นั่นเองมาหารสังเคราะห์ เลขตัวเลขเลขที่เอามาหารคืออะไรครับไอ้ตัวเลขที่เอามาหารคือลบ1ส่วน2นั่นเองเนาะลบ1ส่วน2มาหารครับ เตะ12ลงมานะครับ12ครับลบ1ส่วน2คูณ12ได้ตอบดังๆลบ6ลบ6บวกกันครับลบ16บวกลบ6เป็นลบ22นะครับ ลบ1ส่วน2คูณลบ22อีกกลายเป็น11เนาะลบ5บวก11ครับกลายเป็น6ครับและลบ1ส่วน2คูณ6เป็นลบ3นี่ไงเศษเหลือจะกลายเป็น0ตัวสุดท้าย เนาะได้มาแล้วได้มาแล้วแสดงว่านะครับแสดงว่าอะไรนะครับแสดงว่าเราก็นะครับจะแยก factor ได้แล้วนะครับแยก factor นะ เราก็จะได้ว่านะครับได้ว่านะครับ เจ้า 12x กำลัง3เนี่ยลบ 16x กำลัง2ครับลบ 5x บวก3เนี่ยเราก็สามารถแยก factor ได้ครับทุกคนแยก factor นะแยกกลายเป็นเท่าไหร่ออกก่อนครับตัวแรก x บวก1ส่วน2เนาะแล้วก็ 12x กำลัง2ลบ 22x บวกกับ6ครับทุกคน นี่ โอเคปะแต่ สังเกตไหมว่าอีติ่งหลังติ่งนี้เนาะมีอะไรเป็นตัวร่วมครับมี6เป็นตัวร่วมเอ้ยมี2เป็นตัวร่วมดึง2ออกเนาะเป็นไรพูดผิดพูดถูกวันนี้ <laughs> ดึง2ออกมานะครับx บวก1ส่วน2ครับอันนี้คูณกับ2เนาะข้างในเหลืออะไรครับข้างในเหลือ 6x กำลัง2ลบ 11x แล้วก็บวกกับ3ครับทุกคน ทีนี้ถ้าน้องไม่คุ้นชินกับ x บวกกับ1ส่วน2น้องเอา2คูณแจกเข้าไปดิ จริงไหมจึงคูณแจกเข้าไปนะเอา2คูณแจกเข้าไปนะครับ พอน้องคุ้นชินกับตัวที่ไม่เป็นเศษส่วนใช่ไหมเวลาแยกตัวประกอบใช่ไหมครับอ่ะเอา2คูณเข้าไปก็กลายเป็น 2x บวก1เนาะ ส่วนติ่งหลังครับแยก factor แยก factor จะแยกได้ 3x ลบ1ครับกับ 2x ลบ3โอเคปะแบบนี้นี่คือการแยก factor เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะวันนี้ฝึกพลังยุทธก็เหมือนกับเป็นการฝึกตัวอย่างไปด้วยเลยนะครับไปแยกแบบนี้ไม่ยากครับทุกคนไม่ยากเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าชอบคลิปพี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แค่กด Subscribe ที่ช่อง YouTube นะครับที่ช่อง YouTube นะครับติดตามที่เพจเหมือนกันเนาะแล้วถ้าใครครับต้องการคอร์สออนไลน์นะครับโปรโมทอีกรอบหนึ่งนะครับ คอร์สออนไลน์สำหรับม.ปลายเจาะลึกคณิตศาสตร์ม.ปลายครับ สามารถ inbox ได้ทันทีเลยนะครับยังมีอยู่นะครับแล้วช่วงนี้ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่ถ้าแชร์คอร์สพี่นะครับแคปหน้าจอมาพี่จะลดไป500เหลือแค่คลาสละ 1,000 บาทเท่านั้นครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนาะโอเคนะครับแล้วเจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะครับอยู่บ้านทำกิจกรรมกับครอบครัวนะครับและดูคลิปพี่ไปด้วยจะได้ความรู้ทางคณิตศาสตร์เนาะนะครับวันนี้พี่ลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย